บ้านมันก็คือฝั่ง
เออ
ซ้ายนะ ฮัลโหลเพื่อนมายังมายังมา
มา
แต่มาชน
ตามระยะ
ไปเหยียบซ้ายหน่อยดิ
เล่นเหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเดิมนะ
ระยะหน่อยชนระยะชนเลยมั่นใจชนระยะ
เฮ้ยมาสายดิเออเนี่ยเอียงมาสายเนี่ยเล่นไถโต ไป
ออกมามึงออกมา
ไอ้สัตว์ตายเหี้ยตายตาย
ตายเยอะ
ตายเยอะดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยตาย ตายเยอะตายเลย ดึงศพเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเนี่ยเพื่อนตายเนี่ยสัตว์เพื่อนตายเพื่อนตาย ดึงศพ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 เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ปากอย่างเหม็นไฟจุกโดเนทมา10
ได้
ดูโอนละ
พี่จุกกันนะ เกิดพี่ตอเกิดพี่ตอเกิดพี่ตอเกิดชุบเพื่อนด้วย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 ตอนนี้ชุบเพื่อน
เวลาเราเพื่อนหน่อยคนในวอลเยอะอยู่เราเพื่อนหน่อยเราเพื่อนหน่อยคนในวอลเยอะเราเพื่อนหน่อยเอาศพมาเอาศพมาเยอะๆ
ไปไหนวะ
มาเยอะๆเอาศพมาเยอะ
ๆมาเอาศพมันมาเอาศพมันมาได้เอาศพมันมา
ดึงศพมา
โดนกูเอ้ยขอโทษพี่
พี่เป่าดิ
มาเอา
แม่
มึงอย่าหลุดดงนะมึงอย่าหลุดดงนะมึงอย่าหลุดดงมึงเอาศพมันมา ตัวเดียวกันกันดีๆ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 
อุ้มศพเพื่อนด้วยนะอุ้มศพ
มือฝั่งนั้นปากแบบนึงฟังกูแบบนึงกลับไปเหยียบศพได้ตอนนี้20 คน
กลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพมา กลับไปหมดเลยกลับไปหมดเลยไม่เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิไม้ไอ้จ๊บไอ้จ๊บ
มา ไอ้จุกปะวะทำไมมึงเอาอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยน้องอุ้มไม่ค่อยติด
กลับดีๆกลับ ให้มันเกี่ยวกลับให้มันเกี่ยว มึงกลับให้มันเกี่ยวเอาเลยมึงเปลี่ยนมีดเนี่ยมันตัว
โอ้ยเฮียตัวกลางเลย อ่อน
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
จะศพไปไปไม่ทันแล้วไปไม่ทันแล้ว
ไอ้สัตว์โดนกูดิ
อุ้มเลยอุ้มเลย
ควายควายควายไม่ขยะควาย เหี้ยแค่คนแค่สี่ ควายไอ้เรื่องโง่ไม่ไหวควายควาย
ไปเหรอไปเหรอ เมื่อตาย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 
อะไรก็โดนไหนวะ
เมื่อตายเมื่อตายเมื่อตาย ทำไมผมอุ้มไม่ค่อย
สนใจเพื่อนเลยเว้ย
อ่ะพี่เห็นพี่เห็นนะพี่เห็นนะ
จะไม่สนใจเพื่อนเลยเว้ย
โอ้มึงพูดได้ไงว่าจุกส่วนคิวไอสัตว์เอ้ยมึงอยู่กูจริงกันเปล่าวะ ไอ้เหี้ย
ดีนะเหมือนพี่ดีบอกนะพี่ทะลุไปนะ
ย้ำเหมือนเดิมย้ำเหมือนเดิมย้ำซ้ายเดิม
ทะลุนะทะลุนะ
ตามไม่ยากตามไม่ยากซ้ายบ้านมันซ้ายบ้านมันกักซ้ายบ้านมันเพื่อนกักซ้ายบ้านมัน
เอาสมาเอาสมาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เอาศพลงมาเอาศพลงมา
ด้วยค่ะได้ศพมาเอาเพื่อนด้วยเอาศพมา ดึงศพด้วยดึงศพด้วยเอ็นดีดึงศพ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 เลยดึงศพเลยดึงศพเลย
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ศพมาศพมา
ชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนเยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย
ตกที่เดิมซ้ายบ้าน
เฮ้ยมันจะโอ้โหมันตายโคตรเยอะเลยตรงกลางอ่ะมึงเห็นไหมน่ะเป็นศพเลยมึงเฮ้ยกลับมาเล่นมาศพหน่อยมาศพมันตรงกลางเห็นป่ะ
ศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมาดึงศพมันมารักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อย สวยดึงศพมาพี่คิม
ต้องมันตัวเค้กใครโทรมาอย่าเอาหูไปตา และอย่าเอาหน้า ไปไร
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพกลับมาเอาศพกลับมาเอาศพกลับมาไหวแล้วตอนนี้ไหวแล้วมึงเอาศพกลับมามึงเอาศพกลับมา
นิ่มเลย
กลับมาตอนนี้ไหว
จ้าพี่เปาจ้าครับเลยจ้าเลยพี่เปาจ้าเลยจ้าเลยพี่เปาจ้าเลยโอ้ย
ไอ้กระจอกไอ้ควาย
พี่เปาเล่นสวยมาก พี่เปาเล่นสวยมาก
ชนะแล้วชนะแล้วกลับมา
เล่นมีดเล่นมีด
กลับบ้านเพื่อนมีดเพื่อนมีดได้
กลับมาเย็บศพกลับมาเย็บศพดีกลับมาเย็บศพดีเอ้ยอย่ามงอย่ามงกลับมาเย็บศพดี เอ้ยกลับมาไม่เห็นขวาบ้างดีเป็นได้ดี
ตายไอ้ควายขยะ
เฮ้ยอย่าเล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 ย อย่าเลย
อะไร กูด่าว่า
ไอ้เหี้ยคอลินฟู
กูก็เอาเพื่อนตายกูไม่เอาใครตายเมื่อกี้ เฮ้ยกูเป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะ พี่เปาเล่นสวยมากพี่เปาเล่นสวยมาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โห เล่นสวยมาก สวยสุดๆไม่เคยพบเคยเห็นใครเล่นโคตรดีขนาดนี้
กูถามว่ามันจะคอกับกูไหม ไม่รู้อ่ะแต่รอบนี้ดีตายแล้วเอาเพื่อนเร็ว
แอปรอดูค่ายส้มเล่นไปด้วยโปรโมทไอแฮปไปด้วยค่ายส้มมึงที่ไหนวะ Shopee นะไอ้สัสให้กูไปนั่งเล่น Shopee นะอีเหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เอาดิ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  ทะลุไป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 เพื่อนทะลุไปทะลุไป
โหลคอนเพื่อนตายเพื่อนตายเยอะดึงศพเพื่อนหน่อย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 
ไอ้คุย
เฮ้ยกูถีบอะไรนี่
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีคอนชุบเพื่อน
20 กว่า
ทะลุนะทะลุนะ
ไหวแล้วดึงเพื่อนไว้ไหวแล้ว
เออ กูตายนะไฟอาจเปลี่ยนได้นะ
ตาย
ถ้าไม่มีใครเอากูไฟอาจเปลี่ยนได้ ถ้าไม่มีใครเอากูไฟอาจเปลี่ยนได้ต้องชุบกูบัดเดียวนี้
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านนะเปลี่ยนบ้านนะ เพื่อนไอดีดึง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 เพื่อนไอดี
กูเลยเต๋าเต๋าเต๋า
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย อะไรล่ะ เวลา
พี่พอดึงมาพี่
เลยชุบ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 เลย
เกิดแล้ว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 เกิดเกิดเกิด
อย่าไหลอย่าไหลดึงมาดีๆ ดึงมากลับมากุ๊กกลางเลยเพื่อนเพื่อนบาง
ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่
ไปวอล16ชุบเพื่อนนะ
มีดดีกว่าวะ
ตายเฮียกากโคตรกากเลยควายตามเฮียอะไร ควายเฮียอะไร
กลางดีกลางดีกลางดีพี่กิตพี่กิตใจเย็นนะ ดึงมาดึงมา
ไอ้แกงกระจอก
เพื่อนตายนะ
เป็นควายอะไรเหี้ยติ่มเสร็จก็ติ่มเป็นควายละ
ควายอะไรสัตว์ควาย
ชุบยาแล้วชุบยาแล้วชุบยาแล้ว
เยอะมาก
ควายเลยมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยควายมึง
ควายเลยมึงอะควายเลยมึงไอ้สัตว์แล้วควายแล้วควาย
แล้วมันควายอะไรไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยชุดขี้ข้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะภาพกู
ไปเลยต่อไปเลยผลมากเลย
เฮ้ยภาพกู
ดึงมาดึงมาดึงมา
อย่าไหลดิอย่าไหลข้ามาดีหัวฟ้าดึงมา
ดึงมาดึงมาดึงมา
เปลี่ยนมีคามเลยตรงนี้เปลี่ยนมีคามันเปลี่ยนมีคามันเปลี่ยนมีคามัน เปลี่ยนมีคามันเปลี่ยนมีคามันเฮ้ยเปลี่ยนมีคามันคอนเปลี่ยนมีคามัน
เหี้ย ภาพกูแม่งไปแต่ถีบถีบถีบอย่างเดียวเลยว่ะ
มันมองเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เยอะเพื่อนตายตรงนี้ชุบเพื่อนเลย
ต้องไปนะต้องไปหมดนะเอาเพื่อนไปพร้อมกันนะ
ต้องทะลุว่ะไม่ไหวนะ
ทะลุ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 หาเพื่อนทะลุหาเพื่อนแล้วทะลุเลยทะลุเลย
คุยคุยคุย
ไอ้เหี้ยชุดขี้ข้าเหี้ยควายไว้จะตาย
ติ่มไม่ไหนวะไอ้เหี้ยติ่มไม่ได้ตายเหรอวะ
ไอ้สัตว์เงี้ยควายอะไรไอ้เหี้ยเงี้ยควายอะไรไอ้สัตว์ตายดิน่ะควายเงี้ยควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ยชุดขี้ข้าควายปากดีมควายไว้ควายไม่เคยคิดจะด่ามึงเลยสัตว์ไอ้เหี้ยควายมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชุดขี้ข้า
เหี้ย
ไอ้เด็กเหี้ยมันควายมึงไอ้เหี้ยล้นเงี้ย
เก็บตัวชุบไม่ได้เลยว่ะไอ้สัตว์แม่งถีบอย่างเดียวเลยเว้ย
ควายอะไร มึงเงี้ยน้ำควายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวเกียร์จ้า
ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเงี้ยควายอะไร
จ้าจูจ้า โอ้เพื่อนกูเดือดว่ะเฮียอะไรวะเนี่ย
อ้าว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 มึงพวกมันเหรอ
พร้อมด่าไอ้เหี้ยอะไรหาแสงคุยอะไรวะ
พวกมันเหรอพวกมันเหรอ
เสียงดังไอ้ควายตอนเนี้ยเขาข้อแกงไอ้ควายเด็กเหี้ยควายตัวเมียเมียอยู่เองไอ้ควายไอ้เหี้ยสภาพตัวเมียทำอะไรได้วะไอ้เหี้ยควายทำเองมาเสียงเหี้ยเหี้ยเสียงตีนไอ้เหี้ยเสียงตีนไอ้เหี้ยควายไม่ได้ตีเนี่ยบอกมาไปตัวไอ้เหี้ยควายก็จ่ายไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ยใหญ่ควายต้องไปแถวเลยมึงไอ้เหี้ยเก่งยากมึงเก่งยากเก่งยากไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไอ้นายเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยที่มาไอ้เหี้ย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 เด็กแว้นไอ้ควายไอ้เหี้ยเด็กแว้นไอ้เหี้ยวัฒนาเด็กแว้นไอ้วัฒนาเด็กแว้นไอ้วัฒนาเด็กแว้นไอ้ควายเหี้ยได้เด็กแว้นเลยหน้าเหี้ยควายควายจะไปเลี้ยงแม่ไปเหี้ยควายเหี้ยควายจะขับเวฟไปหน้าเหี้ยไอ้วัฒนาเด็กแว้นไอ้วัฒนาเด็กแว้นไอ้ควายไอ้หน้าเหี้ยไอ้วัฒนาเด็กแว้นไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรอะไรปัญหาอย่างนั้นควายวัฒนาไอ้ควายไอ้วัฒนาไอ้ควายยังไม่เหี้ยอย่าให้ความใจควายเหี้ยอะไรมันใจเหี้ยวัฒนาไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้วัฒนาจะชูคอน้อง
ไอ้สัตว์กูไม่มีวันกลับไปเหยียบแกมึงแน่นอนไอ้ควาย
อย่าชูคอวัฒนาอย่าอยู่แสงจัด
โอ้โห
ตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทัน
ตามไม่ยักหน่อยตามไม่ยัก
ตายบ้านมาตายบ้านมา
อยากให้ยังเปิดสวยนะเอาขึ้นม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 าอีกเร็วมา
ตามมาตามมาตามไม่ทันตามไม่
อย่าเข้าไปเลยอย่าเข้าไป
ตามมาดึงไปไอ้ที่กลางไหนพูด
เอาสมา
มามามาดึงมาดึงมา
เดินช่วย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 
มันกักหลังบ้านเราเห็นป่ะมันกักหลัง
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
กักสายบ้านมันนะกักสายบ้านมันนะมึงฟังนะ กันหน่อยกันกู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 หน่อย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามถ้าหลุดไม่ต้องตามถ้าไกลแล้วไม่ต้องตามกัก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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
เพื่อนมาเยอะๆไหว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 
ไปเล่นตายไปเล่นตายมัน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 ตัวแพงมันจะหมดแล้ว
ดึงศพมา
ใจเย็น
ตายมึงดึงให้ที่
เยอะเอาทะลุมาขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
ฟังกลับมาคุมศพได้แล้วกลับมาคุมศพได้แล้ว
กลับมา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 หน่อยกลับมาหน่อยกลับมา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 
ไม่ต้องไล่สูตรไม่ต้องไล่สูตร
ตายเยอะมากตายเยอะมากกลางไฟตายเยอะมากไปเอามึงเอาศพไปอ่อนนี่มึงเอาศพออกไปก่อนมึงเอาศพออกไปก่อนแล้วมึงค่อยไป
เอาศพกระจุกเอาศพกระจุกกันเอาศพกระจุกกัน
ดีที่ไม่เลิกจับศพดี
เอาศพมาให้หมดเลย
จับศพดีๆจับศพดีๆจับศพดีๆมึงจับศพดีๆมึงจับ
หลบเพื่อนตายตรงเนี้ยคนหนึ่งอ่ะมาชุบหน่อยดิ
เอ้ยพี่คิมพี่คิมมาแล้วหน่อยสวยสวย
รอรับรอรับรอรับมึงเปลี่ยนมีดมึงมาเหยียบเลยใครอยู่ที่อื่นมาแล้วพี่กิตเอาศพมาเอาศพมาเออเอาศพเข้ามา
เอาเหยียบตัวชุบ
ฟูดอีเหี้ยจะมาแดกมึงไอ้สัส
น้องรักจุกโดเนทมา10 บาท ถ้ามึงคุยนะ ไอจุกลิงลิเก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 ลอเอฟอมายมกชอเอฟอมายมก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 
ควายเหี้ยอดีตไอ้เหี้ยตรงอยู่เป็นอดีตไอ้สัตว์ไอ้ควายเหี้ยแต่ทำไมก็พี่กูไอ้เหี้ยควายเลยวะของเลยควายหนูไม่ไหวไปเหี้ยคอลินฟูดไอ้คอลินฟูดไอ้กระจอกไม้หนึ่งควายไอ้ไม้หนึ่งควายไอ้เหี้ย
ยังออกยังยืนอยู่น่ะ
ฆ่าหนึ่งตัวพ่อมึงอะมึงดู stream กูจริงไหมอะไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ฆ่าไปอย่างเยอะไอสัตว์
คุยกับคนนะพี่
โอ้ร้องค่าหนึ่งตัว ค่าหนึ่งตัว ค่าหนึ่งตัว
เกิดมาตะตอนชุบเกิดมา
เล่นพ่ออะไรกูเอากูด่าเหี้ยเจ็ดนะกูไม่ได้ด่าพวกมึงนะมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรมึงชื่อเจตตี้เหรออ่ะมึงชื่อเจตตี้เหรอไอ้สัตว์กูด่าเหี้ยเจ็ดนะ
อย่างเร็วแต่ทีมันโดนด่าฟรีเลย
กูด่ามึงเหรอกูเอ่ยชื่อมึงไหม ร้อนตัวเสนอหน้าเสนอเงือกสไลด์รับหน้าอีกแล้ว
เปิดเลยเขาไปเปิดเลย
เอามันไปทะลุไปเพื่อนทะลุมาเว้ยมันยิงศพมาเว้ย ยิงศพมาเว้ยมันยิงศพมา
ดึงสมัย
เพื่อนอ่ะมันเพื่อนอ่ะเพื่อน
ดึงสมัย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วกลางอ่ะ
เอาตายแล้ว
หน่อยอย่าทำเล่นอย่าทำเอาเพื่อนหน่อย
มาเพื่อน
เพื่อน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 
โอ้
ทะลุมาทะลุมา
เฮียสไลด์ไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ทันเฮีย ฟรีเฮีย
สวัสดีสวัสดี ทะลุมาให้มันทะลุ
กดสไลด์ไปตอนแม่งเตะพอดีเฮีย ทำไมเหมือนในนี้แบบเหมือนเพื่อนแม่งไม่ค่อยเอาเพื่อนเลยไม่ค่อยเอาเพื่อนเลยวะอ่ะเพื่อนแม่งโดนหิ้วฟรีเลยแบบ
คิติมัมมี่แยของเบบี้จุกโดเนตมา100 บาท
นี่คนนี้
เราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้แต่เราทำให้คนทุกไม่พอใจได้สู้ๆนะครับ
อะไรนะไปถึงนะครับ ทุกคนไม่พอใจคือยังไงนะไม่เข้าใจ
คนกายควายเหี้ยแกงกาแกงกาแกงกา
กาคุยกาคุยกากากาคุยกาคุยกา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 
พี่ชัดโปโลมา
คุยคุยสัตว์ยกาคุยเหี้ยแกงกาไอ้ควายไอ้วัฒนาไอ้ควายไอ้เด็กแว้นไอ้วัฒนาไอ้ควายไอ้เด็กแว้นไอ้วัฒนาไอ้เด็กแว้นไอ้วัฒนาไอ้เด็กแว้นไอ้ควาย ไอ้ยังวัฒนาไปเลยเอ็มดีไอ้ควายไอ้วัฒนาไอ้วัฒนาไอ้วัฒนาตัวเลีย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 ไอ้ตัวเลีย
อุ้มศพนะอุ้มเล่นตรงนี้ไม่ต้องรีบดันไปเล่นตรงนี้ข้างหลัง
เอาไว้ข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังรถนะข้างหลังโอเคป่ะ มา
ตบมาตบมาตบมา
คอนลงมาคอนลงมา
มาตายตัดขยะ
รวยจับไอ้ตัวฟรีไอ้เหี้ย
ตายเยอะ
มา
เฮ้ยคอยเอาเพื่อนหน่อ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 ยเราลงมานี้เพื่อนลงมานี้คอยลงมาคอยลงมา
พี่ตีกู มันเหลือเพื่อนพี่ตีกู
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ไปบ้านมันดึงศพ
ดึงศพไปบ้านมันด่วน
เฮ้ยดึงศพไปบ้านมันหน่อยคอยดึงศพไปบ้านมัน บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ทำเหี้ย
โซบิกดึงโซบิกดึงโซบิกดึงโซบิก
บ้านเรามาบ้านเราชิวๆ เฮ้ยกู
ที่กูตายเมื่อกี้กูถามตรงๆนะ ว่าไม้เพื่อนหรือไม้มันอ่านพูดมาตรงๆเลย
ไป
โอ้ยนี่เรื่องไม่มาก อยู่ไม่จัด มันจะแคนเซิลมาตีทำเหี้ยอะไรวะใครมาเมื่อกี้ งงเลย
กลับมาแพ็กกลับมาแพ็ก
เราต้องทำให้ทุกคนไม่พอใจได้อ๋อ
เฮ้ยเราเคลื่อนศพหน่อยได้ป่ะพี่เอาศพออกมาเลยอย่าไปไว้ยิงมันนี่ คุณปล่อยนี่
โอ้ยจ่ายให้มาเยอะเฮียทอนเยอะจัดเลยว่ะ
ไหนอย่างควายอ่ะไม่มีแต่พวกโง่เนาะ
ขึ้นไม่ได้ค่ะขึ้นไม่ได้ค่ะ
ตีหลังกูก็อยากพยายามตีหลังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยก็มาโดนแบบป้างเดียวตายเลยเหี้ย แม่กูทำไงอ่ะ โอ้โห
อย่าไปเลยพี่ยาขึ้นแบงหน้าขึ้นแบงหน้าไปไปเลยไปเลยไปเลยอยู่ไกลไกล
คุยวัฒนาเด็กแว้นไอ้ควายเด็กแว้นไอ้เด็กแว้นไอ้ควายไอ้แว้นไอ้แว้นไอ้นี่
ตายมันถูกไปกับเหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูไม่ได้ตายเพราะมันด้วยมันแจ้งกูกล้าพูดเลย
เหมือนเดิมเลยเหมือนตอนค่ายทหารเลยกักขวาบ้านมันกักขวาบ้านมัน
โอเคโอเคก็คือทะลุแหละถูกไหมจะชุบจะอะไรก็กักขวาบ้านมัน ไอ้ดีไปทางเดียวกันหน่อยดิบอกน้องดิ
เฮ้ยในกูเนี่ยกู
ตามมายังตามมายังตามมายัง
มา
มายักเปิดอ่ะ
เฮ้ยตามมายังหน่อยตามมายังหน่อย
ไม่ลงรถเลยจุ๊บจุ๊บ
เอ้ยไอ้เหี้ยกลับมาก่อน
ใครยังมา
ใครเบื่อวะ
ใคร
เฮ้ย
อะไรของมึงไว้สัตว์
จุ๊บ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เล่น23
ได้23
มีขนาดก็เล่นแค่นั้นแหละเฮียความพอไม่มีเฮียกูบอกแล้ว
มายัก
ลั่นเลยเนาะ
มานะกักขวาบ้านมันกักขวาบ้านมัน
ชนมีพื้นที่ไปเล่นหน่อยโอ้ขวาดิโอ้ขวาโอ้ขวาโอ้ขวา
ไม่ชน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 เลยชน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 ซ้ายไปชนซ้ายไปชนไปชนไปชนไปกักขวาบ้านมันมือดึงศพมามือดึงศพมามือดึงศพมา
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เฮ้ยคอยมาหลบดิคอยมาหลบมาดิคอยมาหลบ
มาดิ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 
ไปเล่นหลังบ้านไปเล่นหลังบ้าน
ดึงเพื่อนหน่อยดิดึงเพื่อนหน่อย
คุยกันน้อย เงียบเต่าเพื่อนโดนดึงซ้ายมือขวามือเต่า
กลับบ้านเรากลับบ้านเรานะใจเย็นนะ ศพได้
สองศพเฮ้ยเล่นตรงกลางดิเล่นตรงกลางดิ
กลาง
ตรงกลาง
มีที่ทับศพเนี่ย
การเล็กกันหน่อยกันหน่อยน้อง
กลับเล่นตรงกลางดิ
ศพได้อยู่กูศพได้อยู่ใจเย็นแพ็กกันก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งฝืนเล่นกันดิ กลับมาเล่นกันตรงบ้านเราก็ได้ใจเย็น
ตายเหี้ย
เพื่อน
โอโซนกลับมาโอโซนกลับมาน้องกลับมากลับมาโอโซนกลับมา กลับมาโอโซนกลับหวังกลับมาได้ยินปะ
ได้ยิน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ต้องสี่สองสามคน
รอเพื่อนเขาอยู่ไหน
ต้องไปเอาเพื่อนต้องไปเอาเพื่อนฝั่งนู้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 น
แพ็กกันก่อนดิแพ็กกันก่อนดิรวมกันดีกัน
ลงรถเลย
รวมก่อนรวมก่อน
ช่างมันน้องฟัง
ยังรีบได้อยู่ได้อยู่
วิ่งไปวิ่งตรงเนินขวาได้วิ่งจากเนินขวาแล้วค่อยเบี่ยงซ้ายได้ป่ะแล้วอีกสองมากับพี่คนนึง
มาเลยมาเลยไม่กันแม่งกันบ้านแม่งกันบ้านมาเลยมาเลยมาเลย
ไม่ต้องการแรงเลย
ก่อนนะอย่าเพิ่ง
มาเลยมาเลยคนมันเท่าเรานะ
เล่นเนี่ยใครจะเล่นใครจะเล่น
เอาศพเอาศพเนี่ยจังหวะเนี้ยเกี่ยวเลยจังหวะเนี้ยเกี่ยวเลยแล้วก็ศพไปตรงรถนะไปที่ไปศพ
ตรงที่เดียวกัน
เอาเพื่อนเรียนคุย ไปเอาเพื่อน
กาไอ้เหี้ย
กระจกกระจกกระจก ไปมึงอะจุกนอนนานจุกนอนนานมึงอะน้อง
ไอ้สัตว์ ตีไม่ทันมันไอ้เหี้ย เซ็ง ออกท่าไปแต่กูตาย เปิดไฟมาเราสาสวยเนาะไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนโดนหิ้วไปเยอะเลยสัตว์ หวยเอ้ยเหี้ยแม่งกูสาตั้งใจตีตั้งใจหรือแม่ง เพื่อนโดนหิ้วเยอะอีก
บ้านเราโอเคบ้านเราบ้านเรา บ้านเราไม่ใช่บ้าน เอาดิบ้านเรา
ตาย
ชนไปชนเล่นลงกลางไม่ต้องไปลึกเหมือนที่ผ่านมา
เฮ้ยรอเราลงไปเว้ยรอลงไปเว้ยชนะเว้ย
ตบมันมา
ตบมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ไปเห็นป่ะดึงศพมันไปหน่อยดึงศพมันไปหน่อยดึงศพมันไปหน่อย
เลยมันกลับ บ้านเรามันกลับ
โอ้ ไอ้เหี้ยผู้หญิงตีกูแม่เดียวจบตาย ไอ้เหี้ยโดนใครตีติดตะตันวะ ผู้หญิงไม่ให้กูแม่เดียวตาย โอ้ย หนองฟางอีกแล้วไอ้เหี้ยไปไกลเลยอ่ะ
ไปเล่นเลย ไปเลย
ทำไม มันเดินตามเพื่อนมันเดินตามเพื่อนได้แต่เราตามเดินตามเพื่อนไม่ได้ไงอ่ะ
เกิดนะนี่เกิดนะ
เหี้ยแพ้กูอีกแล้วมึงแพ้กูอีกแล้วเหี้ยดีมึงแพ้กูอีกแล้วไอ้น้อง เป็นน้องกูตลอดไปไอ้ขยะไอ้ตา
ไอ้เหี้ยตบแม่งอยู่ตรงนี้โคตรเยอะแม่งไม่เอาไปด้วยไอ้เหี้ยตรงเนี้ยตรงนี้แม่งกักไว้อะแล้วให้แม่งชุบฟรีอ่ะ
กลับไม้หมดกลับไม้หมด ไอ้ดอฟไอ้เลดอฟไอ้เล
ถือไม้ก่อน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 
เล่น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  เล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้ ทะลุควายอะไรทะลุควายมึงไอ้สัตว์ทะลุควายมึงไอ้ควายทะลุควายไอ้สัตว์
ไอ้ยีราฟเข้าแกงกูสงสารพี่ต๊อดจัดเลยไอ้สัตว์เป็นยีราฟเข้าแกงไอ้เหี้ย เข้าแกงไอ้เหี้ย ขยะ
หมดไอ้เหี้ยหมดแล้วเว้ยหมดแล้วเว้ย
โอ้โหตีเพื่อนอีก
สงสารพี่ต๊อดจัดเลยสงสารพี่ต๊อดจัดเลยไอ้เหี้ยเป็นยีราฟเข้าแกงไอ้เหี้ย
ไอ้แต่ยีราฟไอ้เหี้ย
มึงไอ้ขยะไอ้เด็กเหี้ยไอ้กากไอ้ควาย เฮ้ยเอาศพมารวมหน่อยพี่เอาศพมารวมหน่อยเอาศพมารวม
แม่งอยู่เป็นล้านเลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้ยีราฟมึงแสงไอ้สัตว์ไอ้ยีราฟมึงแสงไอ้สัตว์ไอ้ยีราฟมึงแสงไอ้สัตว์ ไอ้ควายเหี้ย ควายเหี้ยไอ้ยีราฟไอ้ควายมันแต่ยีราฟมึงแสงไอ้ควายควายเหี้ยยีราฟไอ้เหี้ยตอกอะไรเด็กเหี้ย
เล่นเหี้ยอะไรก็แพ้ไอ้ควาย
เหี้ยพวกมา
อีกรอบที่แล้วก็แพ้รอบนี้ก็แพ้เหมือนเดิม
เนี่ยคอลิเฟอร์คอลิเฟอร์
ไม่ขยะไอ้ที่ว่าสนามเป็นตัวหิวแสงไอ้ควายไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายไปขอให้เขาแกไม่มีใครเอาหรอกไอ้เหี้ยควายที่มาเข้าเอ็มดีมันเลียเขาไอ้ควายไอ้เหี้ยมาหาแต่เข้าตัวไอ้เหี้ยขยะไอ้ที่ว่าสนามไอ้ควายไอ้ที่ว่าสนามมาหาแต่เข้าตัวไอ้ขยะไอ้ควายเหี้ยเป็นหมาไอ้เหี้ยแต่ตัวเลียไอ้ควายไอ้ที่ว่าสนามไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ขายไอ้ควายไอ้ขยะไอ้เหี้ยเว้ยสัตว์ที่ได้แต่งมันอ่านไอ้ที่ร้านไอ้ควายไอ้สัตว์ทำที่ไหนได้ไอ้เหี้ยควายไอ้ที่ว่าสนามไอ้ควายไอ้ขยะไอ้เหี้ย
3-1อ่ะโดน5-3อ่ะไอ้เหี้ย ตอน
เอาเลยคอลินเบิร์ด
ใครลงแล้วอย่าบัฟต่อจะปรับนะครับใครลงแล้วบัฟต่อจะปรับนะ
เข้าเส้นอ้าวเอาอีกแล้วได้แล้ว ว่าเขาอีกแล้ว